สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนลง ReShade ตัวนี้เนาะมันไม่ใช่ของเรานะตัวเนี้ย ก็โหลดมาใช่ไหมแตกไฟล์ เสร็จได้โฟลเดอร์ตัวนี้มา เข้าไป แล้วก็ Ctrl A ฮะ Ctrl C ไปที่ตัวเกมออแกนกดวาง กดวางก็คือกด Ctrl V อ่ะแล้วก็วาง แล้วก็กดวางไปเลยนี่คือเราลงแล้ว นี่สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่แบบ คอมไม่แรงจริงๆนะฮะ แล้วแบบ หนึ่งอ่ะ นี่นะสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเราปรับเพิ่มนะ เนี่ย ใครอยากได้หมดเราก็ปรับตามนี้ได้เลย ตามนี้นะ เนี่ย ตามนี้เลย
ลุงอันนี้ชื่ออะไร
เนี่ย ตัวละครก็จะน่ารักแบบนี้เลย เหมาะสำหรับสายแบบถ่ายลงสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย นะ
หนูลูกพี่มังกรว่าไงเนี่ย
พวกรถก็จะเป็นแบบนี้อะ มันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงา เห็นปะ เนี่ย คือเราไม่ได้ใช้เงาเลย นี่คือเงาก็เปิดตัวเนี้ย
ลูกพี่มังกรว่าไง
ใช้เงามันก็สวยนะ มันก็สวยอีกแบบนึง เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบ texture รถอย่างเงี้ย เวลาตอนมันมีเงาอ่ะมันสวยนะ
ลุงชื่ออะไร
ก็ประมาณนี้ครับ ไปละ ขอบคุณครับผม เอ๋น่ารักจัดอ่ะ ไปดีกว่า ลองโหลดไปใช้กัน